นราษฎรประชาธิปัตย์จากจังหวัดจันทบุรี ท่านประธานครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้ นับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่ทางคณะกรรมาธิการวิสามัญ รายงานพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2557 เข้าสู่สภาเป็นวาระสอง ในวันนี้คือวันที่ 14 สิงหาคม 2556 เพื่อให้สภาพิจารณา และให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แปลยติแต่ละมาตรา ส่วนผม ได้ขอแปลยติ ในมาตรา 3 ภาพรวมทั้งหมด เพื่อปรับลด วงเงินงบประมาณ รายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2557 ลงร้อยละ 10 จากวงเงินทั้งสิ้น 2.5 ล้านล้านบาท ให้เหลือวงเงินใช้จ่ายจริง 2.17 ล้านล้านบาท น่าจะพอเพียงสำหรับค่าใช้จ่ายทุกกระทรวงทบวงกรม ผมขออภิปรายภาพรวม ในมาตรา 3 ผมจะพยายามอภิปรายให้อยู่ในประเด็นวาระ 2 อาจจะเกินเวลาสักเล็กน้อย ผมจำเป็นต้องขออนุญาตท่านประธาน ด้วยหลักการและเหตุผลที่ขอปรับลดงบประมาณในครั้งนี้ครับ 1ครับ ผมไม่อยากจะเห็นรัฐบาล ขอกู้เงินเพิ่มเพื่อมาชดใช้งบขาดดุล ในปีงบประมาณพ.ศ. 2557 ด้วยวงเงินกู้เพิ่มถึง 2.5 แสนล้านบาท ผมไม่เห็นด้วยครับ ผมอยากจะเห็นคณะกรรมาธิการ ได้จัดงบประมาณ ในครั้งนี้สมดุล ถามว่าทำไมล่ะ ต้องจัดสมดุล เพราะผมไม่อยากจะเห็น ประเทศเป็นหนี้ต่อและไม่จำเป็น อยากจะเห็น รัฐบาลเก็บภาษีกับพี่น้องประชาชน ได้มาเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปเท่านั้น เลยวันนี้ต้องขอถาม คณะกรรมาธิการว่า ท่านได้ตระหนักเรื่องนี้หรือไม่ เหตุผลข้อที่สองครับ รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลมา2 ปีเศษๆ ทำไม ได้ก่อหนี้ยืมสินมามากมายดังที่สื่อและคนทั่วไปรับทราบ และกำลังจะก่อหนี้เพิ่มขึ้นอีกโดย ไม่รู้จบหรือไม่จบไม่สิ้น ผมขอชี้แจง พร้อมกับสอบถาม คณะกรรมาธิการไปพร้อมๆกันด้วย เนื่องจาก มีกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยหนี้สาธารณะ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2556 ว่า ขยับอยู่ที่คิดเป็นร้อยละ 44.26 ของ GDP รวมหนี้ค้างทั้งสิ้น 5.12 ล้านล้านบาท รัฐบาลจะต้องชำระหนี้ วันนี้ ท่านสสเกียรติ สิทธี อมร ได้อภิปราย ไปแล้วว่าการหนี้ค้าง หนี้สาธารณะค้างอยู่เท่าไหร่ ผมไม่ต้องอภิปรายซ้ำ เลยอยากจะบอกกับ ท่านประธาน ผ่านไปยังคณะกรรมาธิการ และพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านว่า กระทรวงการคลังเขาทนไม่ได้จริงๆและ ได้ออกมาชี้แจงว่าไทยเป็นหนี้สาธารณะสูงสุดในประวัติการ คลังต้องเตรียมแผน บริหารใหม่ ถึงกับ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ต้องมอบหมายให้กับท่านรองนายกกิติรัตน์ ณ ระนองออกมาชี้แจง เรื่องนี้กับครม.และสื่อ ด้วยตัวเอง เพราะเป็นการก่อหนี้สาธารณะ มากที่สุดตั้งแต่มีประเทศไทยมา และกลัวถูกโจมตีว่ารัฐบาลดีแต่กู้สร้างหนี้ ผมขอถามคณะกรรมาธิการว่ารู้เรื่องนี้หรือไม่ รู้แล้วท่านจะแก้ไขหนี้ประเทศอย่างไร รัฐบาลระวังหนี้หรืออย่างนี้หรือไม่ ท่านประธานครับ หนี้ที่รัฐบาลกำลังก่อขึ้นใหม่ อีกมากมาย ผมอยากจะยกตัวอย่างสักเล็กน้อยดังนี้ครับ หนี้เกิดจากจำนำข้าวที่ตั้งงบประมาณเอาไว้ปี 2557 นี้ถึง 700,000 กว่าล้าน และเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้คือเรายังขายข้าวออกไม่ได้เท่าที่ควร นี่ต่อไปครับนี่เกิดขึ้นจากโครงการบริหารจัดการน้ำถึง 3.5 แสนล้านบาท โดยโครงการยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจน นักวิชาการ นักเศรษฐกิจ นักเศรษฐศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำได้มาตักเตือนรัฐบาลหลายครั้ง ว่า รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ด้วยหลายครั้ง ผมขอถามคณะกรรมาธิการว่าท่านมีแนวคิดอย่างไร จะยกเลิกโครงการเช่นนี้ได้หรือไม่ และนี่กำลังจะก่อ อีกกองหนึ่งคือหนี้ที่เกิดขึ้นจากพระราชบัญญัติลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงถึง2ล้านล้านบาท รวมดอกเบี้ยผ่อนส่งถึง50ปีรวมหนี้ทั้งสิ้น5ล้านล้านบาท เขาเรียกว่า โคตรเป็นหนี้ นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญได้คัดค้านเรื่องนี้มามากมายว่าทำไมไม่ใช้งบประมาณปกติประจำปี แต่รัฐบาล ยังเดินหน้าต่อไป มีท่านสสด็อกเตอร์สามารถราชพลสิทธิ์ได้อภิปรายได้เตือนเรื่องนี้ในสภาผู้แทนราษฎรหลายครั้ง ผมไม่ต้องอภิปรายซ้ำ ผมขอถามคณะกรรมาธิการว่า ท่านมีแนวคิดอย่างไรจะยกเลิกโครงการเป็นหนี้เช่นนี้ได้หรือไม่ ส่วนหนี้อื่นๆไม่ว่าหนี้แทรกแซงซื้อยางพารา ไม่ว่าหนี้แทรกแซงซื้อปาล์มน้ำมัน หนี้แทรกแซงซื้อหอมแดง หนี้แทรกแซงซื้อมันสำปะหลังและอื่นๆโดยใช้ งบของแผ่นดินทั้งสิ้น คณะกรรมการ บริหารจัดการหนี้จะก่อ ให้เกิดหนี้อย่างนี้ แก้ไขปัญหาได้อย่างไร หรือเราจะปล่อยให้เป็นเช่นนี้ อีกต่อไปเรื่อยๆหรืออย่างไร ท่านประธานครับ ท่านคณะกรรมการท่านคณะกรรมาธิการที่เคารพทุกท่านครับ เป็นเรื่องแปลก ตั้งแต่เป็นรัฐบาลมา ทำให้สินค้าการเกษตร หลายชนิด ดังที่ เพื่อนๆท่านสมาชิกได้อภิปรายในสภาว่าราคาตกต่ำ ผมอยากจะเรียนถามคณะกรรมาธิการว่าตกต่ำจริงหรือไม่ ราคาสินค้าอื่นๆราคาสูงขึ้นสูงขึ้นเช่นแก๊ส ไฟฟ้าไฟเกษตรหรือน้ำมันไข่ต่างๆมันแพงจริงหรือไม่ อยากจะให้คณะกรรมาธิการตอบในสภาแห่งนี้ด้วยผมไม่ต้องอภิปรายซ้ำเพราะมีหลายท่านได้อภิปรายไปแล้ว สุดท้ายครับ ทำไมคณะกรรมาธิการจัดงบประมาณลงไปกระจุกไม่กระจายให้ทั่วถึงทุกภูมิภาคทุกจังหวัดของประเทศไทยเพราะอะไร ตัวอย่างครับ จังหวัดจันทบุรี และภาคตะวันออกบ้านผม เป็นเมืองเศรษฐกิจ เมืองผลไม้ เมืองเกษตร เมืองการท่องเที่ยว รัฐบาลเก็บภาษีทำรายได้ เป็นอันดับ3ของประเทศ คือปีหนึ่งเก็บรายได้ไม่ต่ำกว่า 3.8 แสนล้านบาทต่อปี ซึ่งมากกว่าภาคเหนือและภาคอีสาน แต่กลับได้งบประมาณไปช่วยเหลือพี่น้องภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรี น้อยกว่าจังหวัดอื่นๆมากมาย เพราะอะไรไม่ทราบผมอยากจะเรียนถามคณะกรรมาธิการที่เคารพรักทุกท่านว่า ทำไมไม่จัดไปภาคตะวันออกหรือจังหวัดจันทบุรีบ้าง สาเหตุครับ ผมได้เคยขอเรื่องนี้มานานแสนนานมาหลายสิบครั้ง เรื่องการก่อสร้างห้องแช่เย็นเยือกแข็ง ผลไม้ เพื่อเก็บผลไม้ไว้รอขายนอกฤดูกาล วาระหนึ่งผมก็สอบถามคณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการก็ไม่ได้ตอบผมเลยผมรอคำถามตั้งแต่วาระหนึ่งวันนี้ต้องรอคำถามท่านคณะ กรรมาธิการในวาระสอง ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ทำไม ไม่เห็นความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรบ้านผมเลย เพราะบ้านผม มีเศรษฐกิจเรื่องผลไม้ การท่องเที่ยว และทำรายได้เข้าสู่ประเทศปีหนึ่งหนึ่งมากมาย โดยเฉพาะผลไม้ทำรายได้เข้าสู่ประเทศปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้าน การก่อสร้างห้องแช่เย็นหรือแช่แข็งที่มีอุณหภูมิ-40 องศานั้นเพื่อเก็บผลไม้ เมื่อล้นตลาดเมื่อผลไม้ราคาตกต่ำ ตรงนี้คณะกรรมการจะต้องตอบว่าทำไมไม่ยอมอนุมัติงบประมาณไปก่อสร้างห้องแช่เย็นหรือแช่แข็งผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรีเพราะอะไร เราขอใช้งบผูกพันเพียงปีละ100 ล้าน200 ล้านเท่านั้น กับการที่ รัฐบาลได้เก็บภาษีปี11เป็นอันดับ3ของประเทศ 3.8 แสนล้านบาท และ จังหวัดจันทบุรีทำรายได้เฉพาะผลไม้เข้าสู่ประเทศปี11 30,000 กว่าล้านบาท เราขอเพียง100-200 ล้านเท่านั้นเพื่อไปก่อสร้างห้องแช่แข็งห้องแช่เย็นผลไม้ให้กับพี่น้องภาคตะวันออกหรือพี่น้องจังหวัดจันทบุรีทำไมขอยากขอเย็นทำไมไม่ได้เพราะอะไร วันนี้ผมต้องสะท้อนไปยังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรว่า เราขอเถอะ เพื่อพี่น้องเกษตรกร ให้เขาได้แก้ไขปัญหาโครงการหรือโครงสร้างตลาดอย่างยั่งยืน ทำไมไม่ยอมทำเพราะอะไร มันหนักตรงไหนหรือต้องการปล่อยให้เกษตรกรเวลาสินค้าการเกษตรล้นตลาดให้เขามาปิดถนนมาประท้วงอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือ นี่คือสิ่งที่ผม และ อยากจะขอคณะกรรมาธิการ ผ่านท่านประธานว่าท่านสมควรที่จะให้แล้วหรือยังอนุมัติแล้วหรือยัง การตั้งกระทู้ถาม ของผมแต่ละครั้ง ถามทุกครั้งหารือทุกครั้งทุกรัฐมนตรีก็ตอบซ้ำแล้วซ้ำซากเหมือนเดิมว่าเห็นด้วย เห็นด้วยเห็นชอบอย่างยิ่ง แต่ไม่เคยดำเนินการให้เลยเพราะอะไร ผมในฐานะที่เป็นสส ของจังหวัดภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีที่มีสวนผลไม้มากที่สุด ผมจำเป็นต้องมาทวงถามในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสภาแห่งศักดิ์สิทธิ์ ของพี่น้องประชาชนและคนทั้งชาติ จะได้รู้เห็นว่าเรามาทวงถามส่งตัวแทนมาทวงถามถึงในสภาแล้วทำไมไม่ช่วยทำไมไม่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เพราะอะไร เราไม่ต้องการเงินกู้นะครับ เราต้องการเงิน จ่ายขาดหรือเงินอุดหนุนของรัฐบาลเท่านั้น บางครั้งตอบผมว่า ให้แล้วทำไมต้องถอนแต่ให้แล้วนั้นเป็นเงินกู้ครับ จันทบุรีเราไม่ต้องการได้เงินกู้ไปก่อสร้างห้องแช่เย็น เราต้องการได้เงินจ่ายขาดหรือเงินอุดหนุนของรัฐบาลเท่านั้นวันนี้ผมขอถามคณะกรรมาธิการว่าท่านจะพิจารณา ให้งบประมาณพ.ศ. 2557 ในครั้งนี้ได้หรือไม่ ไม่ได้เพราะอะไร ขอให้ท่านชี้แจงในสภาผู้แทนราษฎรอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วย ท่านประธานครับจังหวัดจันทบุรีภาคตะวันออกของผมที่เรียนให้ทราบว่า ได้เก็บภาษีเข้าสู่ประเทศเป็นอันดับ3ของทุกภาค นี่คือท่านรู้อยู่แล้ว เวลา ชำระหนี้จันทบุรีบ้านผมภาคตะวันออกก็ชำระหนี้เหมือนจังหวัดอื่นๆขอเพียงแค่นี้แหละครับเพื่อให้ คณะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณครั้งนี้ได้พิจารณา ท่านประธานครับ ด้วยคณะกรรมาธิการการจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2557 ครั้งนี้ ผมอยากจะบอกว่าถ้าท่านไม่เห็นใจ การจัดงบประมาณให้กับพี่น้องชาวเกษตรหรือพี่น้องเกษตรกร ผมอยากจะเรียนบอกกับท่านทั้งหลายว่า รัฐบาล อยู่ไปไม่รอดแน่ เพราะท่านไม่ได้เล็งเห็นเกษตรกร ทั่วทั้งประเทศ หรือท่านไม่ได้แก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรโดยแท้จริง ไม่ปลอดภัยแน่นอน เพราะและ ไม่ เทียบ เทียมกัน แต่กลับสะท้อนให้เห็นถึงสภาพ ความ เป็นสังคมไทยในระดับแกนกลางที่ ล้มเหลว ทั้งองค์คาพยพ และในสังคมที่กำลัง เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง ในบรรยากาศเช่นนี้ เพราะเป็นด้วยตัวของรัฐบาลเอง ที่เติมเชื้อไฟ ให้เกิดขึ้น ไม่ว่าเป็นพระราชบัญญัติที่กำลังเข้าสู่สภาไม่ว่านิรโทษก็ดีแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ดีเงินกู้ก็ดี2 ล้านล้านมันก็ หมด ความชอบธรรมเช่นเดียวกันถ้าไม่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรรากหญ้าของประเทศ วันนี้ผมต้องเรียนบอกคณะกรรมาธิการว่า ขอให้คณะกรรมาธิการจริงใจ กับพี่น้องเกษตรกรจริงใจในการจัดงบประมาณรายจ่ายประจำปี 57 ถ้าไม่จริงใจ ไม่เป็นธรรม ผมเชื่อเหลือเกินว่า รัฐบาล จะมีอันเป็นไป และเชื่อเหลือเกินว่าเทวดา ฟ้าดินจะลงโทษแน่นอนขอบพระคุณครับท่านประธาน
ท่านมาริกาครับ